สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดลุมพินีนะครับ ห้อง B สี่ หก สอง หก นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ห้องที่ปล่อยเช่าเป็นห้องมุมนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศจากที่ห้องเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า ไม่บล็อกสายตานะครับ อันนี้คือภาพของห้องนะครับ ก็จะมีเตียง นะครับ มีโซฟา มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีทีวี นะครับ ตู้เย็นไมโครเวฟนะครับ แอร์เนาะ แล้วก็โต๊ะทำงานพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งขออนุญาตเปลี่ยนมุมเป็นแนวตั้งนะ นี่ผมหมุนให้ที นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ด้านนอกนะครับ ยิงก็จะ